อ่ะพี่น้องมาแล้วมาฮอตแล้วมาฮอตแล้วของแซบแซบมันมันคักคักมาฮอตแล้วเด้อพี่น้องเด้อทุเรียนมาฮอตแล้วสยามมอนทองสยามมอนทองมาฮอตแล้วเด้อพี่น้องเด้อกราบอภัยเด้อซาไปรถติดไล่บ่มีแหงเลยมื้อนี้คือสิส่งหมดทุกคนบ่ได้พี่น้องประกาศประกาศมาฮอตแล้วเด้อมาฮอตแล้วเด้อโอ้ยยากก็ยากเนาะความยากก็เบิ่งนี่แน่จนอยากกินจนสิเป็น ความแซ่บนี่มาฮอตแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจสะออนแซบพาแซบเด้อมื้อนี้สะออนแซบทางอ่า YouTube สะออนแซบเพชรสมรทีวีเนาะกะแมน YouTube สะออนแซบกะแมน YouTube มากดติดตามให้เด้อเด้อให้กำลังใจเด้อโอ้ยความยากเอาหอมหอมหอมพี่น้องเบิ่งกีบใหญ่ๆพี่กีบใหญ่ๆพี่กรอบๆหนูมาฮอตสนามบินมื้อเช้านี้พี่น้องรถติดตั้งสี่ชั่วโมงจนสิมาฮอตจาก แอล เอ ขอกินอันใหญ่ๆนี่ก่อนเด้อขอกินอันใหญ่ๆนี่ก่อน โอ้ยแซ่บๆพี่น้องแอบเข้าอยู่ใส่เนาะคันกินอันนี้แล้วคือทอนหาแอบเข้าเลย ขออนุญาตเด้อขออนุญาตกินก่อน อืมเย็นชื่นใจกรอบนอกนุ่มในเพิ่นว่ากรอบนอกนุ่มในเด้อขอเข้าได้จักคำมันก็สิไปเรื่องเข้าอยู่ แอบเข้าเด้อแอบเข้า อุ้ยก็เข้าเด้ออืมอืมส่วนได้คุณต้องมาเอาได้เลยมาเอาได้เลย อืมกรอบกรึบกรึบดีหอม อันซ้ำก็มีอันซ่องก็มีพี่น้องใหญ่ๆอืมแกนน้อยๆอุ้ยแซ่บแซ่บเด้อู้รถติดไล่ส้มความรถติดแดงอืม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 แซ่บแซ่บแซ่บอืมมาเอาเด้อพี่น้องเด้อฮอนแล้วอืมอืมอืมกึบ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 กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มในอืมฮอนแล้วฮอนแล้วอืมเอามันจะไปส่งเพิ่นก่อนเด้อโทรมาได้เมสเซจเข้ามาเขานะอืมอืมจบแซ่บทำงานพี่น้องอนุญาตอืมเต็มปากอีก เอาสามกล่องร้อยสามกล่องร้อยได้พี่น้องน้ำอืมกับอภัย สามก็มีสองก็มี ส่วนสามจะเป็นอันน้อยนิดนึง อันนี้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเพิ่ง อืมทางนั้นได้ทางนี้ได้ อ่ะ กราบขอบใจหลายๆเด้อทางสะออนแซบกดติดตามซอยเด้อเด้อ และ <laughs> สะออนแซบเด้อกดติดตามซอยเด้อเพชรสมอน ทาง YouTube เด้อ อ่าพี่น้องเฮาทาง Facebook ก็กดเข้ามา มาฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อย อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีไสเด้อเพชรสมอนทีวี YouTube สะออนแซบ YouTube เด้อ เวทีลาวพร้าวเนาะมาเอาอาหารแซ่บๆมาให้พี่น้องเฮาเด้อเฮงๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีไส เมสเซจเข้ามาเมสเซจเข้ามา มาทางนี้ กัดอีกบาทหนึ่งบ่ อืมอืม เฮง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 